สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูก็มีเกมมาให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยค่ะ เกมของคุณครูก็คือ เกมจับคู่เสียงกับภาพ วิธีการเล่นนะคะ เด็กๆต้องตั้งใจฟังเสียงคำศัพท์ที่คุณครูเปิดให้ค่ะ คุณครูจะเปิดให้ฟังสองครั้ง หลังจากนั้นจะให้เวลาคิดห้าวินาที เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเล่นเกมกันเลยค่ะ
Doll,
ฟังทันไหมคะ
doll.
จับเวลาค่ะ ถูกต้องค่ะ doll แปลว่าตุ๊กตานะคะ ข้อต่อไป
Desk,
ทันไหมคะ
desk.
จับเวลาค่ะ ถูกต้องนะคะ คำตอบคือข้อ B เบอะค่ะ ไปดูข้อต่อไปกันเลย
Dish.
อีกครั้งหนึ่งค่ะ
Dish.
จับเวลา ใช่แล้วค่ะ dish แปลว่า จานนะคะ ข้อต่อไป
Dad,
ฟังทันไหมคะ
dad.
จับเวลาค่ะ ถูกต้องค่ะ Dad ข้อ A นะคะ ข้อต่อไปกันเลย
Dog.
ทันไหมคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ
Dog.
จับเวลาค่ะ ใช่แล้วค่ะ dog แปลว่า สุนัขนะคะ ข้อต่อไป
Mother,
ทันไหมคะ อีกรอบหนึ่งเนาะ
mother.
จับเวลาค่ะ ถูกต้องค่ะ คำตอบคือข้อ C เขอะนะคะ เราไปดูข้อต่อไปกันเลย
Uncle, uncle.
ถูกต้องค่ะ Uncle แปลว่าลุงนะคะ เราไปดูข้อต่อไปกันดีกว่า
Father, father.
จับเวลาค่ะ ถูกต้องค่ะ Father แปลว่าพ่อนะคะ ข้อต่อไป
Aunt,
ทันไหมคะ เด็กๆต้องตั้งใจฟังนะคะ
aunt.
จับเวลาค่ะ เก่งมากค่ะ Aunt แปลว่าคุณป้านะคะ ข้อต่อไป
Sister, sister.
จับเวลาค่ะ เก่งมากๆค่ะ Sister แปลว่าพี่สาวหรือว่าน้องสาวนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่เราก็ได้เล่นเกมกันไปแล้ว เด็กๆชอบไหมคะ ถ้าเด็กๆชอบ เดี๋ยวครั้งหน้าคุณครูจะหาเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นอีกค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ